ถ้าเกิดเอาแบบสบายๆนะทุกคนหนึ่งคุณต้องไม่ลืมบทอิติปิโสกับพาหุง นะคะ สองบทนี้ให้คุณสมมติว่าตั้งนะโมเสร็จก็จะมีบทสวดแบบว่าสมมุตินะคะอาจจะแบบว่า เป็นแบบบทบูชาพระรัตนตรัยบทอะไรก็ว่าไปถ้าใครสะดวกเพราะว่าสั้นๆแล้วก็อารังสัมมาอะไรก็ว่าไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะคะ ศีลห้านะคะทุกคนนะคะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะไรอย่างเงี้ยก็ท่องไปแล้วบทที่ลืมไม่ได้สมมุติสำหรับคนที่ไม่ชอบสวดมนต์หรือแบบขี้เกียจหรือแบบเอาน้อยๆจะได้สบายใจแบบไม่ต้องแบบหุยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแบบครูก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย คุณต้องไม่ลืมที่จะสวด อิติปิโสกับพาหุง หลังจากนั้นสองบทนี้แล้วนะที่ห้ามขาดแล้วที่ห้ามขาดเลยอันนี้คือฟังหมาม้ามาแต่โชคดีนะที่ว่าอันนึงเราสวดอยู่แล้วแต่อีกอันนึงก็คือ ยันทุนเราก็เอามาเพิ่มก็คือบท ของปู่ฤาษีลิงดำ นะคะบทพระคาถาเงินล้านกับบทยันทุน สองบทนี้จะเอื้อกัน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยอยากปังถ้าคุณอยากมีเงินล้านถ้าคุณอยากมีเงินไหลมาเทมาหนึ่งบทยันทุนยันทุนคือการ ป้องกันตัวเราไม่ให้เจอสิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งไม่ดีอะค่ะตามทันหรือจะทำให้เราอะเจอแต่สิ่งที่ดีราบรื่นแคล้วคลาดเพราะฉะนั้นบทยันทุนสำคัญ เพราะพอเราอะมียันทุนในการช่วยหนึ่งและ เรามาสวดบทพระคาถาเงินล้านมันจะทำให้ได้ไว นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากมีเงินล้านคุณก็ต้องสวดบทพระคาถาเงินล้าน3จบหรือ9จบก็ได้นะคะแล้วแต่เลยเอาสบายๆอย่างครู9จบหรือบางคนมากกว่านั้น